ผู้บริหารของสำนักพิมพ์แม็กนะคะก็แสดงความเห็นว่าการใช้หนังสือเรียนในหลักสูตรขั้นพื้นฐานของปี 2544 นั้นไม่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะและอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในปี 2552 เมื่อจะต้องเปลี่ยนไปใช้หลักสูตรใหม่ค่ะ นายพีระพนาสุพลกรรมการผู้จัดการบริษัทสำนักพิมพ์แม็กจำกัดซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.เห็นว่าการที่สพท.มีคำสั่งให้โรงเรียนซื้อหนังสือเรียนตามบัญชีซึ่งเป็นหลักสูตรเก่าในปี 2544 นั้นเป็นเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่จึงอยู่ระหว่างการหารือกับฝ่ายกฎหมายเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลปกครองว่าสพท.มีอำนาจสั่งการโดยใช้บัญชีหนังสือเรียนตามประกาศของสพท.เป็นเครื่องมือบังคับให้โรงเรียนต้องเลือกซื้อหนังสือเรียนเฉพาะที่สพท.กำหนดไว้หรือไม่โดยเฉพาะการสั่งการให้โรงเรียนที่ใช้หลักสูตรใหม่ยังต้องซื้อหนังสือหลักสูตรเก่ามาใช้นอกจากนี้ยังเห็นว่าหนังสือเรียนหลักสูตรปี 2544 ยังไม่ทันสมัยและต้องมีการปรับปรุงเนื้อหาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมอีกทั้งการใช้หนังสือเรียนเก่าจะทำให้เกิดปัญหาต่อนโยบายเรียนฟรี 15 ปีที่ให้นักเรียนยืมหนังสือเรียน 3 ปีเพราะในปีการศึกษา 2552 นักเรียนจะต้องเปลี่ยนมาใช้หนังสือ
พอปีการศึกษา 53 มันต้องเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ 44 เนี่ยยังต้องใช้ต่อไปถึงปีการศึกษา 54 ท่านก็บอกว่าถึงเวลาตอนนั้นมันนมบูดนะกินไปแล้วจะมีปัญหา